ใครที่กำลังจะเดินทางแบบต่อเครื่องภายในประเทศ ต้องฟังคลิปนี้ วันนี้แพลมี สี่ ข้อในการเตรียมตัวที่จะไปต่อเครื่องภายในประเทศนะคะ มีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง คือระยะเวลาระหว่างไฟล์นะคะ ถ้าเกิดคุณมีระยะเวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย แพลบอกเลยว่าเสี่ยงมาก ควรจะมี สอง ชั่วโมง หรือชั่วโมงครึ่งอย่างน้อยค่ะ เพราะอะไรนั้นเหรอคะ เพราะข้อสองนี้ค่ะ คือเรื่องของสถานที่ เวลาที่คุณจะเดินทางจากสนามบินไหนไปสนามบินไหน จำเป็นที่คุณจะต้องรู้ตำแหน่งต่างๆของสนามบินนั้นเป็นอย่างดี เพื่อเป็นการทำเวลาค่ะ ข้อสาม คือสัมภาระนะคะ ถ้าเรามีสัมภาระที่จะต้องโหลดระยะเวลา หนึ่ง หรือ สอง ชั่วโมงไม่พอแน่นอน คุณควรจะมีสัมภาระติดตัวให้น้อยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ข้อที่สี่นะคะ เป็นเรื่องของการแต่งกาย โดยเฉพาะรองเท้าเลยนะคะ แนะนำให้เป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าไม่มีส้นนะคะ เพื่อใช้ในการเดินได้อย่างคล่องตัวค่ะ ข้อห้านะคะ อันนี้แถมให้ก็คือสำหรับคนที่จะเดินทางนะคะ ต้องมั่นใจแล้วก็รู้ว่าขั้นตอนถัดไปแต่ละขั้นตอนในการเดินทางเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่น หลังจากที่เราลงเครื่องแล้ว เราก็ต้องไปรอโหลดสัมภาระ รับสัมภาระ ถ้าไม่มีสัมภาระ เราก็ไปเดินที่เดินไปที่ทางออกนะคะ ถ้าเดินไปทางออกแล้ว เราก็เดินไปที่สแกนสัมภาระ เสร็จแล้วก็เดินไปที่เกตให้ถูก อันนี้ข้อหกนะคะ แถมให้อีกข้อหนึ่งนะคะ สำหรับการต่อเครื่องภายในประเทศ ถ้าเป็นสายการบินเดียวกันนะคะ คุณสามารถซื้อบริการบริการต่อเครื่องภายในประเทศเป็นแพ็กเกจเสริมที่มีบริการในสายการบินอยู่แล้วค่ะ เพื่อป้องกันการตกเครื่อง แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยในการเดินไปทั่วสนามบินเลยนะคะ ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูแพรวสอนสร้างสื่อด้วยนะคะ